เนปาล ประเทศที่เต็มไปด้วยเส้นทางเดินป่ามากมาย หากคุณกำลังมีความคิดที่อยากจะเริ่มเดินป่าในประเทศเนปาล แต่ไม่รู้จะตัดสินใจไปที่ไหนดี คลิปนี้มีคำตอบให้คุณครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำ 9 เส้นทาง trekking ยอดนิยม พิชิตเทือกเขาหิมาลัย ประเทศเนปาล โดยเส้นทาง trek ทั้งหมดส่วนมากช่วง high season คือเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน และมีนาคมถึงพฤษภาคม จะมีที่ไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ 1. พูนฮิลเทรค หรือโกโลปานีพูนฮิล หรืออันนาปุรณะพาโนรามาเซอร์กิต ความสูงสูงสุด 3,210 เมตร ระยะเวลา 3-7 วัน จัดอยู่ในระดับง่าย เส้นทางนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดในเนปาล หรือมือใหม่จริงๆ เป็นการเดินที่สั้นที่สุด ระหว่างทางคุณจะพบเจอกับหมู่บ้านเล็กๆ ป่าดงดิบ แม่น้ำ และบันได ไฮไลท์ของเส้นทางนี้เลยคือ การเห็นวิวพาโนรามาของเขาอันนาปุรณะ แต่จริงๆ แล้วส่วนมากเส้นทางนี้จะไปเดินรวมกับอันนาปุรณะเบสแคมป์หรือ ABC กันครับ ข้อเสียของเส้นทางนี้คือ การเดินทางที่สั้นเกินไปครับ ไม่คุ้มค่ากับการเดินทางมาประเทศเนปาล 2. อันนาปุรณะเบสแคมป์หรือ ABC ความสูงสูงสุด 4,130 เมตร ระยะเวลา 9-10 วัน จัดอยู่ในระดับปานกลาง เส้นทางยอดฮิตที่สุดสำหรับมือใหม่ต้องที่นี่เลยครับ โดยเส้นทางอันนาปุรณะเบสแคมป์จะพาคุณเข้าสู่ใจกลางภูมิภาคอันนาปุรณะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัย มียอดเขาสูงมากมายอาทิเช่น อันนาปุรณะวัน ซึ่งมีความสูงถึง 8,091 เมตร ยอดเขาสูงอันดับ 10 ของโลก และขึ้นชื่อว่าเป็นยอดเขาที่อันตรายที่สุดในโลก ยิ่งกว่าเอเวอเรสต์อีกครับ มีโอกาสการเสียชีวิตสูงถึง 29% ยอดเขานี้เป็นยอดเขาที่เราจะไปครับ แต่เราจะไปแค่เบสแคมป์เท่านั้น ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะเราไปที่ความสูง 4,130 เมตร แทบจะครึ่งหนึ่งของยอดเขานี้เลยครับ ไฮไลท์ของเส้นทางนี้คือ การผ่านป่าเขียวขจี ฟาร์มขั้นบันได หุบเขาลึก ป่ากุหลาบพันปี และวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่น และเทือกเขาอันนาปุรณะที่สูงกว่า 8,000 เมตร แต่ข้อเสียของที่นี่คือ บันไดเยอะมากแบบตะโกนครับ สำหรับเส้นทางนี้นะครับ ส่วนมากเขาจะเดินให้ผ่านพูนฮิล ระยะเวลาจะอยู่ที่ประมาณ 6-12 วันครับ 3. มาดิฮิมัล ความสูงสูงสุด 4,500 เมตร ที่มาดิฮิมัลเบสแคมป์ ระยะเวลา 6-9 วัน จัดอยู่ในระดับง่ายถึงปานกลาง มาดิฮิมัล เส้นทางเดินป่าแห่งใหม่ของประเทศเนปาล เพิ่งเปิดได้ไม่นาน ตั้งอยู่ในเขตอันนาปุรณะ เส้นทางนี้จะพาคุณไปสัมผัสกับป่ากุหลาบพันปี การเดินทางบนสันเขา จุดไฮไลท์เลยคือ ยอดเขาต้องห้าม มัชฌปุชาเล ที่มีรูปลักษณะเป็นหางปลา ชาวเนปาลเชื่อกันว่าเป็นที่อยู่ของพระศิวะ มีความสูงสุด 6,993 เมตร และปัจจุบันทางการเนปาลไม่อนุญาตให้ปีนไปพิชิตยอดเขาลูกนี้ ไฮไลท์ของเส้นทางนี้คือ การถ่ายรูปที่มียอดเขามัชฌปุชาเล และภูเขาอันนาปุรณะอยู่ด้านหลัง ข้อเสียคือ เนื่องจากเป็นเส้นทางเปิดใหม่ และการเดินทางไม่ยากนัก ทำให้คนค่อนข้างเยอะ 4. ทอลองลาพาส หรืออันนาปุรณะเบสแคมป์เซอร์กิต หรือ ACT ความสูงที่สูงที่สุดที่ทอลองลาพาส 5,416 เมตร ระยะเวลาในการเดินทาง 15-30 วัน จัดอยู่ในระดับยาก เส้นทางนี้เหมาะกับคนที่มีประสบการณ์ผ่านมาพอสมควรครับ เพราะจะมีความแตกต่างกับ ABC ตรงที่ ABC จะเดินตรงไปยังใจกลางของภูเขาลูกนี้เลย ACT คือการเดินวนรอบเป็นวงกลม มีทั้งแบบผ่านทะเลสาบทิลิโช ทะเลสาบที่สูงที่สุดในเทือกเขาหิมาลัย 4,919 เมตร หรือไม่ผ่านก็ได้ครับ เส้นทางนี้จะต่างจาก ABC เพราะในการเดินวันแรกๆ ก็มีความอลังการงานสร้างแล้ว วิวภูเขาหิมะขนาดมหึมาถูกยกมาวางตรงหน้าให้เป็นระยะระยะ เส้นทางค่อนข้างใหญ่กว่าของ ABC สำหรับ ABC จะเป็นทางเล็กๆ ท่ามกลางป่า ไฮไลท์ของเส้นทางนี้คือ การเดินข้ามพาสช่องเขาทอลองลาพาสที่กว้างที่สุดในโลก ความสูง 5,416 เมตร และเส้นทางนี้ยังเป็นดินแดนแอปเปิลอันแสนอร่อยของประเทศเนปาล และผ่านหุบเขากาลิกานดากิที่ลึกที่สุดในโลก ข้อเสียของเส้นทางนี้คือ มีการสร้างถนนบางส่วนระหว่างที่ทางเดิน และมีเขตแดนสไลด์ในบางช่วงครับ 5. Everest Base Camp EBC ความสูงสูงสุด 5,600 เมตร ระยะเวลา 12-13 วัน การเดินทางสู่ดินแดนแห่งเอเวอเรสต์เป็นเส้นทาง trekking อีกเส้นทางหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลกเป็นอย่างมาก เป็นความฝันของใครหลายๆ คน เริ่มต้นจากเมืองกาฐมาณฑุไปยังเมืองลุกลา ซึ่งเป็นที่ตั้งของสนามบินที่มีการขึ้นและลงของเครื่องบินที่ตื่นเต้นและหวาดเสียวติด1 ใน 10 ของโลก โดยตรงนี้นะครับ เราจะต้องเตรียมเงินเพิ่มไว้ประมาณ 30,000 บาท เผื่อในกรณีที่สภาพอากาศแย่ ไม่สามารถบินโดยเครื่องบินได้ เราจะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ครับ เส้นทางนี้จะเดินผ่านสะพานแขวนที่สูงและยาว สัมผัสกับอากาศที่เบาบางกับความสูง 5,600 เมตรที่กาลาพัตตา ผ่านวัดวาอาราม และสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นของชาวเชอร์ปาที่อบอุ่น ไฮไลท์ของเส้นทางนี้คือ การยืนเผชิญหน้ากับภูเขาที่สูงที่สุดในโลก และถ่ายรูปกับป้ายเอเวอเรสต์เบสแคมป์ แต่ข้อเสียที่คุณจะต้องขึ้นและลงทางเดิม ต้องเตรียมงบประมาณและวันเดินทางเผื่อในกรณีที่สภาพอากาศแย่ไม่สามารถเดินทางได้
6
หุบเขาลังตังวัลเลย์เทรค ความสูงสูงสุด 4,984 เมตร ใช้เวลา 7-10 วัน จัดอยู่ในระดับยาก ท่านที่ชอบป่าอุดมสมบูรณ์ใกล้เมืองกาฐมาณฑุ ผมขอแนะนำอุทยานแห่งชาติลังตัง เป็นพื้นที่เดินป่าที่ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับ 3 ของประเทศเนปาล เนื่องจากอยู่ใกล้กับเมืองหลวงกาฐมาณฑุ มีทิวทัศน์ที่หลากหลาย คุณจะมองเห็นภูเขาภายใน 2-3 วัน คุณจะเดินผ่านหมู่บ้านของชนเผ่าตามัง ผ่านทุ่งหญ้า แหล่งเกษตรกรรม ภูเขาสูง ธารน้ำแข็ง และยอดเขาที่ติดพรมแดนทิเบต เขตพื้นที่ลังตังได้รับอิทธิพลจากชาวทิเบตเป็นส่วนใหญ่ เราจะเดินผ่านกุหลาบพันปี ป่าไม้ไผ่ น้ำตกที่ตั้งตระหง่าน เทือกเขาหิมาลัยที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ และสัมผัสกับทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์โกไซกุนดา เป็นจุดแสวงบุญสำคัญของชาวฮินดู ไฮไลท์ของเส้นทางนี้คือ ทัศนียภาพที่สวยงามของภูเขามานังสลู เทือกเขาอันนาปุรณะ และวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตของชาวทิเบต ข้อเสียคือคุณจะต้องเดินขึ้นลงทางเดิม
7
มานังสลูเทรค ความสูงสูงสุด 5,115 เมตร ระยะเวลา 14-18 วัน จัดอยู่ในระดับยาก หุบเขามานังสลู ซึ่งมีภูเขามานังสลู ที่สูงที่สุดเป็นอันดับ 8 ของโลก 8,163 เมตร เป็นหุบเขาที่อยู่ห่างไกลความเจริญ เพราะยังเป็นป่าที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ทำให้มีความงดงามกว่าเส้นทางเดินป่าหลาย ๆ แห่ง เป็นจุดดึงดูดทางวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกับทิเบต ใกล้ ๆ กับหุบเขามานังสลู ยังมีหุบเขาทะซุม ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่น่าสนใจทั้งทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวท้องถิ่น ไฮไลท์ของเส้นทางนี้คือ การเดินข้ามลากยาพาสที่ความสูง 5,160 เมตร กับวิวที่ต้องตะลึง ถือเป็นความท้าทายและการผจญภัย ข้อเสียของเส้นทางนี้คือ สภาพป่ายังค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ทำให้ขาดแคลนที่พักในช่วงไฮซีซั่น 8. ทะเลสาบโกเคียวเลค ความสูงสูงสุด 5,357 เมตร ระยะเวลา 10-12 วัน จัดอยู่ในระดับยาก การเดินทางสู่ทะเลสาบโกเคียวเลค ยอดเขาโกเคียวลิ และเดินข้ามพาสเลนโจลา เส้นทางนี้พาท่านผ่านหุบเขาโกเคียว และหุบเขานางพาลา หมู่บ้านมานลุงของชาวเชอร์ปา และหมู่บ้านทามเม ที่มีอารามอันศักดิ์สิทธิ์ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ท้าทายแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเวอเรสต์ เป็นเส้นหนึ่งที่สวยงามน่าหลงใหล นอกจากนี้ยอดเขาโกเคียวลิยังเป็นจุดชมวิวที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับการมองเห็นยอดเขาเอเวอเรสต์ ระหว่างทางท่านจะได้พบกับวิวของเทือกเขาหิมาลัย แสงน้ำทะเลสาบสีเขียวขุ่น งดงามระยิบระยับ สะท้อนแสงแดด นอกจากนี้เรายังได้ชมทัศนียภาพของธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ และหุบเขาโกเคียว จากยอดเขาโกเคียวลิ ไฮไลท์ของเส้นทางนี้คือ จุดชมวิวที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเทือกเขาหิมาลัย และทะเลสาบมรกตสีเขียว 5 แห่งในภูมิภาคโกเคียว 9. เอเวอเรสต์เบสแคมป์ 3 พาส ความสูงสูงสุด 5,540 เมตร ระยะเวลา 16-18 วัน จัดอยู่ในระดับยากมาก ถ้าคุณกำลังมองหาการผจญภัยแห่งชีวิต นี่คือภารกิจพิชิตเส้นทางสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ เป็นช่วงระยะการเดินทางที่ยาวนานและท้าทายด้วยการเดินข้าม 3 ช่องเขา ที่มีชื่อเสียงคือ 1. ช่องเขากองมาลา ที่ความสูง 5,535 เมตร โชลา 5,420 เมตร และเลนโจลา 5,340 เมตร และปีนสู่ยอดเขา 3 ยอดคือยอดเขาชุงกุง 5,546 เมตร ยอดเขากาลาพัตตา 5,545 เมตร และยอดเขาโกเคียวลิ 5,357 เมตร เส้นทางนี้ยังพาท่านเดินผ่านหุบเขาโกเคียวเลค และหุบเขานางพาลา หมู่บ้านมานลุงของชาวเชอร์ปา และหมู่บ้านทาเมที่มีอารามอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับเส้นทางนี้ เป็นเส้นทางที่ท้าทายที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเวอเรสต์ และเดินรอบเขตโซโลคุมบู ไฮไลท์คือที่สุดของการเดินทาง ข้ามช่องเขาที่สูง 3 แห่ง ความท้าทายของธารน้ำแข็งคุมบูที่ใหญ่โต ข้อเสียคืออากาศแปรปรวน และจัดอยู่ในระดับยากมาก